สวัสดีทุกท่านครับวันนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิงวิธีการเฮ็ดหัวบัวของกำไลนะครับ หัวบัวของกำไลจะเป็นแบบนี้ครับนี่นี่นี่อันนี้คือส่วนหัวบัวที่กำลังเฮ็ดนะครับ เทคนิคของช่างนะครับก็จะเฮ็ดแบบพื้นบ้านอ่าตัวเครื่องไม้เครื่องมือคือ มีดอิโต้ <laughs> คือกระบวนการอยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่ากระบวนการเนี่ยยังใส่แบบวิธีการแบบพื้นบ้านอยู่นะครับ เฮ็ดแบบเป็นงานแฮนด์เมดนะครับเฮ็ดจังซี่แหละครับเคาะๆเคาะไปเคาะมา เอ่อบากไปบากมานะครับก็กลายเป็นเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็จัง มาเหลามากึงนะครับมาเหลามากึงมาตอกลายนะครับจนงามหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับแต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นว่ากระบวนการในการเฮ็ดของช่างนะครับ ต้องค่อยๆเฮ็ดครับ เป็นกำไลที่หล่อมาแบบตันนะครับ นี่ฮะ เฮาก็บากลงไปเนื้อด้านในกับด้านนอกก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ชุบบ่ได้เคลือบ แล้วก็ด้านในที่คนถามว่า มันโป่งหรือว่ามันตันนะครับนี่คือความความตันนะครับ เฮาจะบากลงไปหรือว่าเฮาจะขัดจะเจียลงไปก็คือตันนะครับ อย่างช่างต้องเฮ็ดให้มันได้แบบนี้นะครับเนาะนี่นี่คือสิ่งที่ต้องเฮ็ดได้
ครับค่อยมาถูอีกทีหนึ่ง
แล้วก็นำไปถูไปขัดนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับช่างอ้อมนะครับกำลังเฮ็ด กำไลทรงเพิ่นนะครับ นี่ครับ กว่าจะได้แต่ละอันครับพี่น้อง ตอกอยู่ประมาณห้าหกร้อยครั้งนะครับอ่าตอก ตีนะครับ ตอกตี เอามาดัดเอามาขัดนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับเนื้ออลูมิเนียมที่หลอมมาจากหม้อเก่านะครับ อันนี้กำลังจะเตรียมเอาไปไว้ไลฟ์สดนะครับเตรียมไว้ไลฟ์สดพี่น้องคนใดที่ สนใจก็รอติดตามไลฟ์สดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งผ่านช่องทางไลฟ์สดในเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวรอชมกันนะครับว่ามีมีลวดลายอีหยังแน่นะครับมีลวดลาย อ่าอีหยังงามๆที่ท่านสนใจท่านก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ